ตอนนี้เป็น slave ขุดหินอยู่
ถ้าได้หอกแล้วลุงขอหอกหน่อยนะ
อุ้ยกล้วยเหรอกล้วยดี
ปื้อปื้อปะปิม
ลุงอยากได้หอก
หอกเหรอ
มันจะไปฆ่าไอ้เข้มาเอาเนื้อให้
อ๋อไม่แน่ใจ
อยากได้ที่ตกปลา
หอกลุงต้องซื้อลายเส้นในนี่ก่อนลายเส้นล่าสัตว์ก่อน
ใช่ต้องซื้อลายเส้นล่าสัตว์
ไม่ก็ให้ อ๋อถ้าเกิดว่าคนอื่นให้ก็ไม่ใช้ไม่ได้หรอ
ใช้ได้แต่คือตอนนี้ว่ามันยังไม่มีใครมีไง
ใช่เงินฟ้าให้ไม่ได้
ก็ถ้าหมายถึงว่าถ้าคนอื่นมีก่อนอะ
ใช่
อ๋อโอเค
เอาให้ลุงหน่อย
ใช่ใช่
ลุงจะไปล่าเนื้อให้
แคมไฟอุ้ยเรามีแคมไฟพอดี
ตาพี่ปลือมากเลยพี่เยอะมากเลยพี่
ใช่ ตาเยิ้มค่ะตอนนี้เยิ้ม
ต้นอะไรวะเนี่ย
ไปทำอะไรมาเลย
พอดีไป
ทำงานหนัก
เก็บหอย
แอบไป ข้างหลังบ้านมา
อ๋อ
เองอย่าไปบอกใครนะ
อ๋อ โอ้ไปหลังบ้านนึกว่าพี่ย่างไก่กินนี่เห็นควันขึ้นเนี่ย
ไปตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
ทุกคนอย่าลืมทำ quest หลักเด้อจะได้แบบมีอุปกรณ์ใช้กัน
เนี่ยเขาบอกให้หนูไปพักแล้วอะ
ก็
คุยกับยายอะ
แต่ดีว่าไอ้เตานี่มันใช้รวมกันเดี๋ยวผมต้องไปหาดีบุกใหม่
ไปนอน
ใครซื้อโต๊ะเลื่อย
หาดีบุกเพิ่มแป๊บ
อีก8 นาทีจอนปิด
มาแล้วภารกิจมันผ่านแล้วอะ
เผื่อใครอยากขายของ
เดินทาง
มีคนซื้อโต๊ะแล้วใช่ไหมโต๊ะเลื่อยอะ
หมวย หมวยซื้อโต๊ะไม้แล้ว
เออเนี่ยภารกิจลุงมันก็ผ่านแล้วเนี่ย
อุ้ยโอ๊ย
นี่ไงเตา
เดินเข้าไปโดนไฟเฉย
ตอนนี้เราแค่เอา
แลดีบุก
เดี๋ยวมา
ไอ้นั่นมาหลอมมาดีบุกมาหลอมไม่หมวย เผื่อจะผ่านเหมือนกัน
ลุงเจอดีบุกด้วยอันหนึ่ง
เดี๋ยวนะมัน ให้ทำอะไรโอ้ยยายออกมาแล้วอ่ะเฮ้ยทุกคนไปเอาถุงนอนกันเร็วเอ้ยเดี๋ยวไปเอาให้
คุณยายออกแล้วแซบ แซบถุงนอน
เอาให้ด้วย
เดี๋ยวหมวยเอาให้เดี๋ยวห
หยิบเล
ได้เลย
มวยเอาให้
ไกลมากเลยอ่ะ
ย
เอาให้ด้วยลุงเก็บหอยไปขายอยู่
เดี๋ยวหมวยเอาให้เดี๋ยวหมวยให้ทุกคนเอง
เอ้ยผมหยิบมาแล้วพี่หมวยอันหนึ่ง
เต็มเลย
เอาเหรอโอเคโอเคโอเค4
ผมหยิบมาละ
คนอะ
เอ้ย
เฮ้ยเรามีกัน4 คนเปล่าวะ
เดี๋ยวแซบ แซบของยาย
เริ่มกัน5 คนว่ะ
พวกเราคือขโมย
นับผิด
ในเกาะนี้
นี่เอ็งปูเลย
เออ
เรามีกันกี่คนนะ1 2
ลุงกำลัง
3
สี่คน
จะรวยเอ๊ะใครอะ
4 5 5 คน
ห้าคน
อ๋อห้าคนเออวะ
ใครตามมา ใครตามมาไอ้
ผมเป็นคนดี
ไม่มีจริง
ลุงไปเก็บหอยไปขาย
แค่ขาดตีนอีก3 อ่ะเนี่ย
นี่ นี่ผมได้เตียงหนึ่งแล้ว
นู่น
ได้
ในมือลุงอ่ะพี่หมวยในมือลุงมีตินอยู่
ขอตีน3 อัน ลง
นี่
อะไรนะ
ตีนแร่ตีนแร่ดีบุก
กินคืออะไรอะ ดีบุกเหรอ ลุงมีอันเดียวอะที่มือเก็บออกมาจากไหนไม่รู้
ช่วงแรก
ในแร่ดีบุกอะต้องเจาะเหรอ
เฮ้ยโอเคผมได้เตียงแล้วครบแล้วห้าคน
ดีบุกต้องใช้
อยู่ในหินครับ
pickaxe ค่ะ นี่เอาไหมหมวยมี
อ่าใช่ครับมันจะมีหิน
อยากได้
ลุงมีอันเดียวลุงไป
ใช่
มา
ขโมยอะมาจากไหนไม่รู้
เดี๋ยวหมวยจะทยอยไปซื้อที่ร้านจอนให้ทุกวัน คือร้านจอนอ่ะ
ใช่
มันจะมีอุปกรณ์ขายทุกวันแต่ว่ามันซื้อได้แค่วันละอัน
วันละชิ้น
โอเค
เอา
เออ
ที่ตกปลาให้ลุงด้วยนะ
วันละชิ้นอะ
วันละชิ้นคือ
ลุงจะตกปลา
ใครซื้อแล้วอ่ะมันก็จะไม่มีให้คนอื่นซื้อแล้วไง
ใช่
จอนมันเอามาเยอะมันก็ไม่ได้มันไม่ได้เสีย